ครับตอนนี้เรานะครับเราก็อยู่ที่ชนบทนะครับชนบทคาร์เซ็นเตอร์อ่าประมาณนี้นะครับก็พามาดูรถเข้าใหม่ของทางชนบทบ้านครับก็อยู่กับเซลล์น้องเต๋า เซลล์น้องเต๋าก็คันนี้เป็น Suzuki Swift ปีเท่าไหร่ครับคันนี้
ปีสิบสามพี่
ปีสิบสามก็เป็นรถเครื่องไซส์เล็กๆหน่อยเครื่องพันสอง ประมาณนี้เนาะ แล้วคันนี้ปีสิบสองนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาก็อยู่ที่สามแสนพี่ ขายสด
ราคาสามแสนก็คือเงินสดลดได้ไหม
ก็ ต่อรองได้พี่
สามแสนก็คือเปิดไว้ให้ต่อรองอยู่แล้วแล้วก็เงินสดก็ยังพอลดได้อยู่ก็เข้ามาคุยกันต่อรองได้ท่านี้ อ่าเดินดูรอบคันหน่อยนี่ สีสันสวยงาม มีร่องรอยเบียดนิดนึงไม่เป็นไร นี่ประมาณนี้ได้ของแต่งในระดับหนึ่งจัดทรงเขาเรียกว่าจัดทรงลงล้อแล้วก็ลงท่อมาละในระดับหนึ่งนะคันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแก้วๆหน่อยก็คือเดิมจากโรงงาน ก็หาไม่ยากนะชนบทก็อยู่ตรงข้ามสันติ วัสดุก่อสร้างหรือว่าเลยจาก
ตีวัสดุ
อ่าอะไรอะ ตัวอำเภอมาประมาณห้าร้อยเมตรทางจะไปบ้านไผ่ประมาณนี้นะ ก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือออกได้ทุกอาชีพ นะแล้วก็ อ่าเครดิตดีก็ฟรีดาวไปเลย อันนี้ผ่อนเริ่มต้นครับน้องเต๋าเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถ้าสมมติคนอยากดาว
ถ้าอยากดาวก็ประมาณห้าพันหมื่นหนึ่งได้พี่
ดาวประมาณห้าพันถึงหมื่นหนึ่งผ่อนเริ่มต้นก็มาสัก
ประมาณสักสี่ห้าพันนะพี่
ก็เริ่มต้นประมาณสี่ห้าพันก็แล้วแต่ค่างวด
ใช่แล้วแต่ค่างวดแล้วแต่
อ่าว่าจะจัดผ่อนมากผ่อนน้อย
ใช่
ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวมาดูของแต่งกันหน่อยดีกว่าของแต่งก็มีเสาอากาศนะไทเท นี่เสาอากาศไทเท ล้อน่าจะ ขอบเท่าไหร่นี่ ไม่แน่ใจว่าสิบห้าหรือสิบหก แต่ยางใหม่นะยางเป็นปีสิบเก้าเลยนะ ก็ถือว่าสวยนะ อืมยางไซส์เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ล้อทรงคล้ายๆ ซี อี ยี่สิบแปดเลยอ่ะ ก็ถือว่าสวยนะล้อแม็กลายนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เข้ากับตัวรถแล้วก็รถดูเตี้ยลงแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันให้สเกิร์ตก็ดูแน่นหนาแข็งแรงดีนะอืมถือว่าสวย ก็เดี๋ยวมีท่อหน่อยดูท่อ สตาร์ทฟังเสียงได้ นี่ท่อเมนของนี่เลยปลายไทเทนะสวยๆ แล้วก็ล้อแบบนี้เลยนะ แบบว่าแอบล้นนิดนึงนะเพื่อนแต่ก็แบบ fitment อ่ะกำลังสวยมากเลยอ่ะใครมองหา รถอยู่ก็ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มันล็อกอยู่นะ อ่าคันนี้เปิดได้ ก็ เป็น push start ของเขาด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเดิมก็ ดูแลดีนะครับในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเบาะหนังหมดละเรียบร้อยผ้าหลังคาเดิมสวยเลยนะ ผ้าหลังคาสวย เลขไมล์ดูเลขไมล์กันเลยแล้วก็ดู ห้องเครื่องเลยเลย แล้วก็ โอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อย โหโคตรลั่นเลยนะ เอาเรื่องนะคันนี้ เร่งนิดนึงเร่งนิดนึง เฮ้ อ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูกันหน่อยดีกว่า ฝั่งข้างหลังมันเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดได้พี่
เดี๋ยวปลดล็อกก่อน
ต้องกด
อ่าปลดล็อกก่อน นี่ระหว่างรอเปิดห้องเครื่องนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะเพื่อนเป็นหุ้มหนังหมดละเรียบร้อย ตรงนี้ก็หุ้มหนังหมดละ ปลอดภัยหายห่วงเรื่องฝุ่นนะครับแล้วก็ เครื่องนิ่งไหมมาดูหน่อย เครื่องนิ่งนะ เครื่องนิ่งนะ คันหน้าเดิม คันหน้าเดิมนะสวยเลย โครงสร้างสวย เครื่องดีช่วงล่างดีจบละรถ เครื่องนิ่งนะ ผ่านเลย ก็เหมือนเดิมก็มีโครงสร้างก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เบื้องต้น
ใช่
อ่าแล้วก็ ต่อพรบฟรีค่าจัดค่าโอนอ่าฟรีหมดทุกอย่างมาให้นี่ก็คือมีเงินอย่างเดียวรอรับรถที่บ้านได้เลย แล้วก็มีบริการจัดส่งด้วย ใกล้ไกลออกได้หมด เอาได้หมดนะ แล้วก็เครื่องดีไม่หยดไม่เยิ้ม รับประกันเครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งน้ำไม่ดันควันไม่ไหล โครงสร้างก็ถือว่าสวยนะก็มีร่องรอย ตามอายุอานามก็คือน็อตอาจจะขึ้นสนิมไปบ้างก็ ประมาณนี้ ฝากระโปรงเดิม อืมโอเคสวย ก็น่าจะมีถอดไปเก็บสีแล้วเล็กน้อยดูจากมีรอยไถตรงนี้นะ เก็บสีให้สวยงามนั่นเอง อ่ะดับเครื่องได้เลยสวยสวยโครงสร้างสวยเลย อ่ะฝั่งนี้นะเพื่อนๆก็เป็นแผงประตู ก็เป็นเซ็นทรัลล็อกนะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power วิทยุซีดีได้หนึ่งแผ่นนะครับ โอเคอ่ะเก๊ก็ถือว่าลึกอยู่แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ก็เจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะจัดทรงลงล้อเรียบร้อย สวยสวยสวยผ่านเลย อ่ะโอเคสรุปเบอร์หน่อยเผื่อใครสนใจคันนี้ ติดต่อน้องเต๋า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสองหกศูนย์
แปดสองหกศูนย์ก็ติดต่อน้องเต๋าได้เลย ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันไหมครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ก็ add มาคุยกันก่อนก็เขาเรียกว่าน้องเต๋าว่าดันทุกเคสเฮ้ยเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนิดนึงได้ไหมอ่าดูท้ายกันหน่อยเดี๋ยว ก็ตัวท็อปด้วยนะกุญแจเป็นรีโมทด้วยนะใช่ไหมกุญแจรีโมทดูหน้าตากุญแจหน่อย กุญแจมีครบเล่ม book สวงสวิตไม่ครบนะไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้กุญแจรุ่นเก่าๆละเรียบร้อยกุญแจเขาเรียก push start ประมาณนี้อ่ะสวย โช้คเดิมไม่รั่วไม่ซึม ไม่รั่วไม่ซึมนะครับสวย แล้วก็ที่สำคัญหุ้มเบาะหนังให้ละเรียบร้อย บานนี้สวยนะบานนี้ไม่เคยถอดเลย อืมยางอะไหล่อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะเพื่อนๆ ยางอะไหล่เป็นเดิมของ Maxxis นะ โครงสร้างสวยนะข้างหลังไม่เคย โดนอะไรมาทั้งสิ้นนะสวยสวยจัดเลย แต่ว่าตรงนี้ก็มันก็จะแบบว่าแอบยกของลำบากนิดนึงสำหรับที่แบบ ไอ้นั่นแต่ว่าถ้ามุดยกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะพับเบาะได้นะเพื่อนเดี๋ยวพับไปดูนะใครมองหา นี่รถที่ใช้งานแบบง่ายๆอยู่พับราบไปแล้วแต่มันก็ไม่ค่อยแฟลตเท่าไหร่แต่ก็มันเพิ่มเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้ในระดับหนึ่งนะ ถือว่าโอเคเลยนะพับได้สองฝั่ง นี่ แต่ถ้าเป็นพวกแจ๊สเนาะแจ๊สเขาจะพับแฟลตราบลงไปเนาะ แต่ก็แล้วแต่ชอบแต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่แหละในระดับหนึ่งเนี่ย แล้วก็เพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้ออกกว้าง กว้างขวางมากเลยประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสวยนะก็เดี๋ยวเป็น อี พี แรกนะครับสำหรับ ชนบทคาร์เซ็นเตอร์เนาะเดี๋ยว อี พี ต่อไปติดตามนะเพื่อนๆก็จะมีอีกสองคันที่เหลือนะใครสายรถแวนรถครอบครัว ห้าที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งนะคันนี้
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งด้วยนะหายากนะครับ ก็โครงสร้างเดียวกับ พวกแจ๊ส พวกซิตี้เพราะเครื่องเดียวกันเนาะประมาณนี้ ก็หาไม่ยากนะที่นี่ก็จอดร่มนะนี่จอดอยู่ในร่มแล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีนกไม่มีอะไรกวนใจนะอยู่ติดกับปั๊มบางจากอ่ะเนี่ยอยู่ติดกันเลยหาไม่ยากนะ ก็ ชนบทเนาะปักหมุดมาก็เจอปั๊มบางจากก็อยู่ติดติดกันเลยนี่ตรงนี้ก็คลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณน้องชื่อเล่น
เอาพี่
น้องเต๋าไว้ด้วยไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับ